เมืองไทย ร้านที่ดีที่สุดในวันที่ top form มากๆก็จะเป็นแบบนี้
อืม
โอ้โห ยังไงก็ต้องสั่ง
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน กินข้าวกับบูม in Macau EP 3 ครับ
เย้
ร้านนี้เคยมายัง
ยังเล็งไว้นานมาก
จริงเหรอ
เล็ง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 ใช่เล็ง
เล็งเล็งเล็งแล้วเล็งอีก
ใช่
ร้านนี้คือร้านชื่อว่า
wing lei
เป็นร้านอะไรครับ
wing lei เป็นร้านมิชลิน2 ดาว อยู่ที่ใช่
ใช่เหรอ โอ้จริงเหรอ
ใช่
มาแบบไม่รู้เรื่องเนาะ
<laughs> อาหารจีน
อาหารจีนนะฮะ
ติ่มซำมื้อกลางวันติ่มซำ
อ๋อ ร้าน Wing Lei เนี่ยอยู่ที่ Wynn Casino นะฮะ
ใช่แล้ว
คือหลายๆคนไม่เคยมามาเก๊าเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆคาสิโนมันมีเยอะมากนะมันมีเป็นสิบสิบที่
อ่า เยอะ
ไม่รู้ถึงร้อยหรือเปล่านะ แต่ว่ามีเป็นสิบสิบที่
เยอะเยอะมากเยอะมาก
โต๊ะใหญ่อีกแล้ว นี่ ให้ดูฝั่งนู้นกัน นี่โต๊ะผู้ใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้โต๊ะเด็ก อ่ะ โต๊ะเด็กส่งเสียงหน่อย เฮ้ สวัสดี มาเมืองจีนนี่ สั่งแค่ชาเฉยๆไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้ต้องชาอะไร
จะมาชาทำไมไม่ได้ชาอะไรดีกว่า
เราต้องเรียง
นิดนึง
ลำดับ
ใช่
สรุปสั่ง Wing Lei Signature Tea คุยกันตั้งนาน ไหนโฆษณาให้ฟังที่ Wing Lei นี่คืออะไร
เมื่อก่อนมันเป็น1ดาว แล้วเหมือนปีนี้มันถูกโปรโมท
เป็น 2 ดาว
เป็น 2 ดาว ผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างก็เลยมากินแล้วลูกค้าที่ร้านที่มากินผมอ่ะก็บอกว่าดีมากดีมากก็เลยอยากจะมาลองดูแล้วตอนนี้เหมือนกับเขาได้
ดีทุกคน
chef ที่ทำพวกหมูแดงเป็ดย่างมาใหม่อ่ะวันนี้เราก็เลยสั่งแบบหมูหันด้วยเป็ดปักกิ่งด้วยหมูกรอบด้วย <laughs> ทุกอย่าง
แล้วก็ติ่มซำอีก
ใช่วันนี้เมื่อกี้ที่สั่งไว้น่าจะมีประมาณสัก10 15 16อย่างอ่ะ
โอเค สบายสบาย
เยอะอยู่เดี๋ยวลองดูแล้วกันที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือเด็กเข้าได้เลยด้วยแบบไม่ต้อง private room ก็ได้เขาบอก welcome for children อะไรเงี้ย ถ้าใครมีมากับครอบครัวก็ที่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีจริงๆเวลามาทริปอย่างเงี้ยผมจะค่อนข้างแนะนำให้แบบเรา
ดีดีดี
list อาหารมาก่อนคือเมนูทุกร้านอะที่เป็นร้านแบบเนี้ยเขามีอยู่ในเน็ตอยู่แล้วเราทำขึ้นมาก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแล้วเรามาสั่งตรงนี้มันจะวู่วามวันแรกอะที่เราไม่ได้ทำมาแล้วเราไปสั่งหม้อไฟอะ
เลือกมาเลย โอ้โห ไป
งบมันบานปลายแล้วมันเหลือเพราะว่าเราไม่ได้คำนวณอย่างดีแล้วคือการสั่งอ่ะผมจะสั่งพยายามแบบไม่ให้มันไปซ้ำอย่างกันสมมติว่าเรามีของนึ่งๆแล้วอะถ้าเรามาสั่งหน้างานเราอยากกินทุกอย่างเลยเราจะไม่ทันมองว่ามันนึ่งเยอะไปแล้วหรือมันทอดเยอะไปแล้วหรือปลามันหลายจานเกินไปแล้วหรือกุ้งมันเยอะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าทำมาจากที่บ้านเราจะมีเวลานั่งดูว่าแบบเฮ้ยออเดิร์ฟแค่นี้พอติ่มซำประมาณนี้พอแล้วไปกินหมูแล้วก็กินปลาแล้วก็กินข้าวแล้วก็กินผักอะไรเงี้ยรู้สึกมันดีว่ะ
เพราะจำนวนคนมันเยอะนะ สมแล้วที่เป็นหัวหน้าทัวร์ เรียนจบการโรงแรมก็อย่างเงี้ยนะ เฮ้ย การท่องเที่ยวก็อย่างงี้นะ
ท่องเที่ยว
แมงกะพรุน โห อร่อย
อืม
ยูสุ
citrus มากเลยเปิดได้ดีตัวเรียกน้ำย่อย
ใส่ส้มโอด้วย เริ่มต้นติ่มซำเราก็ต้องกินฮะเก๋า
ฮะเก๋า อืม หอมแป้ง หอมแป้งมากเลยอะ
เมืองไทย ร้านที่ดีที่สุดในวันที่ top form มากๆก็จะเป็นแบบนี้แต่มันมีไม่ทุกวัน <laughs> แต่ที่นี่คือ standard
แป้งนุ่มเหนียวกำลังดี ไส้มีความ หมักมารสชาติอร่อยแล้วก็มีกุ้งกรุบๆฮะเก๋าที่เนี่ย เขาไม่จิ้มซอสกันนะ เขามายังไงกินอย่างนั้นเลย
ใช่จริงๆของฮ่องกงของ Macao อะ
เหมือนกัน
ทุกๆร้านอะจะเป็นแบบนี้เหมือนแบบเขาปรุงมาแล้วเรียบร้อยเขาไม่อยากให้จิ้มแล้วถ้าจิ้มก็คือใส่พริกเพิ่ม ประมาณนั้น
คือจิ๊กโฉ่วสำหรับที่นี่อ่ะเขาไว้จิ้มแค่
ซอสเปรี้ยว
เซียวหลงเปา
เสี่ยวหลงเปา
อย่างเดียว
ปลาหิมะผัดพริกเกลือ
ปลาเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย
หิมะพริกเกลืออร่อยเข้าใจง่ายดีมากเลย นะ ผัดพริกเกลือที่ถูกต้องกระเทียมต้นหอมพริก
ง่าย แล้วก็มีความเค็มกับ
เขามันไม่ได้เค็มเกิน แล้วปลาชุบแป้งมาบางๆให้มันแบบ
บางๆ ใช่
หมูหัน
ดี
โหหมูหันนี่หอมมากเลยว่ะ
มันเป็น black pepper
อร่อย
black pepper sucking pig
น้ำซอสที่เขาให้มาข้างๆนี่อร่อยมากที่นี่มันแปลกดีอะคนเขาชอบกินหมูหันแบบจิ้มน้ำตาลทรายอะเหมือนมันเป็นแบบว่าสไตล์ฮ่องกง
แล้วเอาเลย
อันนี้ ไก่นี่
ไก่
ขึ้นปกนิตยสาร
ใช่เหรอ
เออขึ้นปก
ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เว็บเลย Tea Smoke Chicken
50 Tea Smoke
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม
สมแล้วที่ขึ้นปก ยังไงก็ต้องสั่ง
โอ้โห
ไอเนี่ยที่กำลังจะกินอยู่เนี่ยยิ่งใหญ่เลยบอกให้
หมูกรอบนี่เหรอ
จิ้มน้ำตาลด้วย
จิ้มน้ำตาลด้วยเหรอหมูกรอบดูดีมาก
ต้องใส่ เห็นปะ <laughs> เดินมาพูดอะไรปะมันจุยซี่อ่ะ หนึบนุ่ม
โอ้โห
นะ เหมือนมันแต่ไม่มัน
อ๋อ
feel กำลังดีหนังแม่งหนาแบบกรอบด้วย
ต้มโคตรดีเลยอ่ะ
หนังแม่งกับหมูหันนะ
เขาทำไงไม่รู้ให้
โอ้
fat มันยังอยู่อ่ะมันยังมี layer crispy ฮะแต่ปกติอ่ะอันนี้มันจะหายไปแล้วอ่ะไอ้
ใช่
fat อ่ะเพราะมันโดนแบบ render ออกไปหมดแล้วอ่ะ
หรือมันต้มหมูลงไปทั้งตัว
แล้วค่อยขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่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 
กันทุกละทุกมือ
ทาร์ตเป๋าฮื้อ abalone tart
มาไก่
แต่แป้งทาร์ตที่ Macao นี่ทำได้แบบนี้ตลอดเลยนะร้านอาหารจีนจะมี pastry chef
ต้องมีหนึ่งคน
ใช่เพื่อทำทาร์ตอีสิ่งนี้
แล้วก็ทำพวกแบบเผือกทอดทำพวกแบบฟิโลทำพวกอะไรพวกนี้นะมันดีมากเลยทุกคนเขาจะตัดเป๋าฮื้อแบบเจียนมาครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อให้เรากัดแล้วมันไม่ต้องแบบค้างอยู่ในปากนึกออกไหมเหมือนกับเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องกินสองคำอ่ะ
ทั้งหลายแหละ ใช่ อืม
เขาก็เจียนมาครึ่งหนึ่ง
ใช่ โหแล้วเป่าฮื้อนุ่มมากเลยอะ
ใส่ใจอ่ะ อันนี้เลยนี่เลย
ปลาเปา
ไหนๆแล้วก็มาแป้งขนาดนี้ละซาลาเปาหมูแดงเหรอ
อืม
นี่คือซาลาเปาหมูแดง ข้างในเป็นไส้หมูแดงไส้มันไม่ใช่ทรงหวาน
อืม
ไส้มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่ปกติเราไม่ได้กินอ่ะมันมีกลิ่นแบบ อีกแบบหนึ่งอ่ะ
เนี่ยไอเนี่ยคือโนว์ฮาวที่
คนไทยไม่มี
ไม่ได้ออกมาจากประเทศมัน <laughs> มันดี ดี
อินเสิร์ตก็ต้องถ่าย กินก็ต้องกิน เป็ดปักกิ่ง เมื่อกี้มาเป็นตัวใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็แล่มาห่อมาเรียบร้อยให้เรากินพร้อมทานแบบนี้ ดีว่ะ
ซอสเป็ดมันโคตรดีเลย
เนื้อมันนุ่มด้วย
อืม
ตั้งแต่ หมูหัน หมูกรอบซาลาเปาหมูแดง
อืม
ซอสเนี่ยดีทุกอัน
ดีอัน
มันคือร้านมิชลิน2ดาวอ่ะ
อืม
มันก็คือแบบ high standard คือบ้านเราอ่ะ มันยังติดภาพว่ามิชลินอ่ะมันเป็นอาหารที่แบบเป็นเสิร์ฟเป็นคอร์สนะ
อืม
ที่นี่มันเป็นแบบ casual dining มากๆเลยเว้ย
อืม
เหมือนเราเข้าไปภัตตาคารจีนอ่ะ
อืม
แล้วก็สั่งมากิน
อืม
อืม
แล้วเขาก็วาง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 มาไม่มี decoration อะไรสวยงามนะเนี่ยอย่างจานก็โรยผักชีนิดๆหน่อยๆ
อืม
ไม่ได้แบบโหแต่งซะเลื่อนหรูแต่ว่าผมว่าด้วยรสชาติด้วย
อืม
execution ที่เขาตั้งใจทำจานนี้ขึ้นมาจบแล้ว
อืม
ดูเผือกทอดดิวางกองกองมาจานนึง
อืมใช่
เออเป่าพาร์ทเป่าฮื้อ <laughs> วางกองกองมาจานหนึ่ง
เผือกทอดที่ว่าเป็นแบบเผือกทอดก้ามปูนะฮะ
เออแต่แม่งดี
ครอกเก้เลยนะอันเนี้ย
อืม มันเหมือนโคเก้เผือกอะไส้ครีมปูประมาณเนี้ยเนาะ
ปกติ ครอกเก้มันเป็นมันฝรั่ง
เอออันนี้มันเป็นเผือกแทนอะซึ่งมันเปลี่ยนกันได้อยู่แล้ว
อันนี้เปลี่ยน comparable
เออแต่ว่าตัวกรอบข้างนอกอะเขาเรียกอะไรกรอบเผือกอะหรืออะไร
plus
crust ข้างนอกอะไอตรงเนี้ย
อืม
layer ข้างในของ crust อีกทีนึงอะ มันยังมีความหนึบเหนียวอยู่ ไม่ได้แบบ
เขาตีเผือก
กรอบฟูจนแบบ
เขาตีเผือกอร่อย
ใช่
หอม เป็ดกลิ่นดีดี
เออ
โอ้
เดี๋ยว
ชิมชิม
อืม นี่อร่อย
อร่อย บูมว่ามันเป็นที่วิธีผัดเขาด้วยอะ
เออ
แบบกลิ่นกระทะกลิ่นอะไรมันดีอะน้ำมันแรงอะ
อืม อืม
ร้อน
อร่อยอะ
เนาะ
อร่อย
นี่คือเนื้อเป็ดที่เหลือๆจากเป็ดปักกิ่งนะเว้ยที่ปกติแล้วเราจะไม่อยากกินกันอะ
อืมวันนี้อร่อยมากเลยนะ
เออแล้วยังนุ่มอยู่อะ ความชื้นในเป็ดมันยังอยู่อะ
อืม
ทำได้ไงวะ
ใช่
ตบท้าย3จานสุดท้ายด้วยมีผัดหอยอันนึงนะฮะแล้วก็มีผัดผักแล้วก็ข้าวผัดเป็นตัวปิดเกม
อืม หอยมันกรุบกรุบอ่ะ มันชื่อ limpet อ่ะ LIMPET
เหรอ
ไม่รู้มันคือหอยอะไรหาชื่อภาษาไทยไม่ได้
มันกรุบกรุบแล้วมันก็
อืม
เนื้อเด้งเด้ง
อืม
อยากชิมผัก
ผักเขาบอกเป็น seasonal ช่วงนี้ bean sprout อะไรสักอย่าง
รู้สึกว่า คนจีนผัดผักอร่อยอ่ะ
อืม
ซ้อน3ดาวตั้งแต่ปี 2019
คนจีนเขาเก่งตรงที่เขาผัดผักให้มันยัง นุ่มและกรอบในตอนเดียวกันได้
ไฟแรงผัดเร็ว
ไฟแรงผัดเร็ว แล้วผักต้องดีด้วย มันผัดแล้วไม่ขมแล้วเขาก็ปรุงน้อยกว่าบ้านเราอีกนะผัดผักบ้านเราหลายร้านชอบติดเค็มอ่ะ
อืม
ผักอร่อยมากเลยอะ
หวานหวานไม่ขม
ไม่แต่ประเทศมันหนาวด้วย เมื่อกี้โกงก่อนผักพอเมืองหนาวปุ๊บมันจะ
ออกหวานออก
นุ่มแล้วก็หวาน
ข้าวผัดดีกว่า เขาผัดข้าวได้แบบเม็ดเรียงสวยไข่เป็นชิ้น
อืม อร่อย หอมมากเลยอ่ะ
ใส่ผักกาดแก้วใส่ซากุระอิบิ
ชอบที่เขาใส่ผักกาดแก้ว ชอบอะไรมากสุดวันนี้ เมื่อกี้มิวเขาตอบมาแล้วไก่ เลือกแล้ว หมูกรอบ
ทำไม
บูมว่ามัน texture แม่งพิเศษอะเนื้อหมูมันไม่แห้งเลยอะ
อืม
แล้วยังแบบสุกพอดีโคตรอะ
อืม
ในขณะที่หนังก็ยังกรอบ จนรู้สึกว่านี่เขาทำแยกกันแล้วค่อยมาแปะรวมกันหรือเปล่า เบอร์นั้นเลย แล้วจริงจริงๆก็คือชอบไก่ด้วย ไก่อะไรนะ
ไก่คืออบใบชา
เออ
exceptional
เออ อันนั้นคือยอดเยี่ยมอ่ะ มาแล้วต้องสั่ง
ใช่ พี่เอามาให้ซาลาเปาแล้วกัน
อ่ะซาลาเปา
ซาลาเปานุ่มฟู
อร่อย
เบาเบาแล้วก็ไส้ไม่หวานเลี่ยนดีดีมาก
อืม
<laughs> หนักใจ
หนักใจ
นี่ผมชอบข้าวผัดจานนี้นะข้าวผัดมัน balance ดีผมชอบที่มันมีซากุระอิบิคือบ้านเราไม่ค่อยมีกุ้งอันนี้ไม่รู้ว่ามันมาจากเขาหรือว่ามาจากญี่ปุ่นนะแต่ผมว่ามันใส่ลงไปแล้วมันทำให้ตัวข้าวจานนี้มันพิเศษ
อืม อืม อืม
เออมันมีกลิ่นทะเล
กลายเป็นกลิ่นทะเลแบบกุ้งกุ้ง
มี texture กรอบๆนิดนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออกลิ่นมันดีแล้วมันผัดข้าวดีนะแบบไม่มันเลยแล้วก็แห้งร่วนมาก
อืม
ข้าวผัดเมืองไทยแบบนี้หายากมากๆนะเออผมว่าอย่างนั้นแล้วก็ฮะเก๋าลูกนั้นนะอร่อย
หายากหายาก เออ ฮาเก๋า จริง ๆไอ้นี่ก็อร่อย
<laughs>
อาบาโลนทาร์ตอะอาบาโลนทาร์ตก็อร่อยไอ้ที่สั่งมากินวันนี้ไม่มีอะไรพลาดเลยนะรู้สึกว่า
เออ อาบรนทานก็อร่อย อืม อืมใช่
เออ
โอเคหมด
ดีทุกอัน
ดีทุกอัน
รู้สึกว่าโอเคหมด Wing Lei นะ
Wing Lei ธรรมดานะ
แนะนำ
<laughs> ไม่ใช่พาเลทนะถ้าจะมากินเดี๋ยวสั่งไม่มีเมนูที่เรากินนะเออ
เออ Wing Lei สาขา
อืม
มาเก๊าเหนือเนี่ย
มาเก๊า
อืม
ใช่
มันคือฝั่งเหนือใช่ป่าวะ
ไม่ใช่บอกมันคือสาขามาเก๊าอันนั้นมันคือสาขาอีกอันหนึงมันเรียกว่าพาเลสอันนี้มันคือวินมาเก๊า
เออ อ๋อ
Wing Lei พาเลท1ดาว Wing Lei
อ่า
2ดาว
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้า search Wing Lei ใน Google จะไปขึ้นที่เวกัส
<laughs> ใช่
บ้าบอ
มันคือโรงแรมวินจะมีห้องอาหารจีนชื่อ
<laughs> อ่า
Wing Lei
Wing Lei
อื
อืม
ใช่
ม
ประมาณนั้น
โอเค แนะนำมาก
นั่นแหละจริงๆเอาจริงๆเปิดมิชลินไกด์นะ
อร่อยมาก
เลือกร้านติดดาวนะ
อืม
ไม่พลาดไม่น่าพลาด
อืม ของมาเก๊านี่นะ
อืมที่นี่ใช่
ของมาเก๊าไม่น่าพลาด
เพราะเขาแข่งขันกันสูงมาก
อ่าจริง
แล้วการที่จะได้ไต่มาเป็น1มาเป็น2มาเป็น3 ดาวนี่แม่งยาก
อืม
อืม
หมดอะ
ใช่
อืม
ก็ชื่นชมนะฮะ
ได้เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาส มาใหม่
เป็นการจบทริปมาเก๊าแห่งการกินวันนี้
ดีมาก
คือหลายๆคนไม่รู้โปรแกรม แต่คือพวกเราอะมา3วันฮะ มาถึงวันแรก
อืม
เข้าโรงแรมปุ๊บกินหม้อไฟตอนเย็นก่อน ไม่ได้ถ่ายให้ดู วันที่2ตื่นมาเจดดราก้อนตอนเช้าบอมบาน่าตอนเย็น
อืม อ่า
วันรุ่งขึ้น Wing Lei แล้วกลับบ้าน
Wing Lei เนี่ยแล้วกลับบ้านแล้ว
เป็นทริปกินที่แท้จริง
เออคือพอ
หมดตัว
จริงจังบอกเลยจริงจัง
คาสิโนไม่ต้องมีก็หมดตัวได้
<laughs>
<laughs> โอ
ได้
้
ก็อีกนิดนึง เวลาจองร้านอาหารที่เนี่ยก็จองล่วงหน้านิดนึงแต่ว่าแบบไม่ได้ยากมาก
อืม
สักเดือนหนึ่ง
เออสักเดือนหนึ่ง 2 อาทิตย์จองตั๋วแล้วก็จองร้านอาหารจองร้านอาหารก่อนแล้วค่อยจองตั๋วก็ได้
พอไหว
อืม
นั่นแหละ ตามนั้นครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวพวกเราไปกินเมืองนอกเมื่อไหร่อีก เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนกับกินข้าวกับบูม บ๊ายบาย
อิ่มมาก
บ๊ายบายเกมบ๊ายบาย ลีออนบ๊ายบาย high five แปะ